อ่านะครับก็สวัสดีนะครับณวันนี้นะครับเราอยู่กันที่นะครับบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับตั้งอยู่บนถนนเอกชัยนะครับติดกับห้างแมคโครจังหวัดสมุทรสาครนะครับณวันนี้นะครับผมแอดมินบิวนะครับก็พามาดูรถกันนะครับดูรถเก๋งนะครับเป็น Toyota Altis นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเรามีอยู่ด้วยกันถึงสามโฉมเลยทีเดียวนะครับก็คือ โฉมหน้าในไลฟ์กันตอนนี้นะครับเป็นไงฮะ นะครับ มีสามโฉมสามสีนะครับณตอนนี้นะครับนะ เรียงจากทางด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเป็นสีเทาเข้มๆนะครับหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ รถคันด้านซ้ายนะครับเป็นรถ ปี สองพันสิบหก นะครับนะถัดมาครับคันตรงกลางนะครับคันตรงกลางคันนี้นะครับ เป็น Altis นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เช่นกันนะครับเป็นตัว e-Sport นะครับและทางด้านขวามือนะครับสีออกน้ำเงินนะครับน้ำเงินอมเทาๆหน่อยๆนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับรุ่น หนึ่ง จุดแปด จี นะครับทั้งหมดเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคันเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ทั้งหมดนะครับนะ มีใครสนใจคันไหนบ้างไหมครับนะตอนนี้ผมอยู่บนหลังรถกระบะนะครับ ใครที่สนใจนะครับคันไหนนะครับแจ้งได้เลยนะครับหรืออยากให้รีวิวคันไหนก่อนนะครับช่วยคอมเมนต์กันมานิดนึงนะครับคันนี้นะครับคันที่หนึ่งนะครับ นี้สองนะครับและคันนี้สามนะครับ นะ ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับไม่มีใครคอมเมนต์ผมก็จะไม่ได้ลงจากหลังกระบะนะครับ ใครที่เข้ามานะครับก็ขอรบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับนะกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ นะ เดี๋ยวผมขอกดแชร์ก่อนนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มกลับมาร้อนๆอีกแล้วนะครับ นะฮะดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับนะ ขอฝากนะครับรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กันนิดนึง นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะ สวัสดีนะครับคุณพมรนะครับสวัสดีนะครับ นะคุณพมรสนใจ ดูคันไหนไหมครับนะแนะนำมาได้นะครับหนึ่งนะครับสองนะครับและสามนะครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ นะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผม ลงจากหลังกระบะก่อนนะครับ นะเดี๋ยวพาดูกันละกันนะครับขอเริ่มจาก ปีเก่าแล้วกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวไปจบที่ปีใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเริ่มจากนี้นะครับนี่นี่แล้วก็สุดท้ายนะครับของวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเรามาเริ่มกันคันแรกนะครับคันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ Toyota Altis นะครับคันนี้ หนึ่งจุดแปด จี นะครับปี สองพันสิบสาม ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสามารถจัดได้เต็มนะครับเรทฟรีดาวนะครับผ่อนอยู่ที่ หกพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับที่หกปีนะครับหากคุณลูกค้าดาวเพิ่มนะครับก็ ทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็จะลดลงประมาณสองร้อยบาทนะครับค่างวดนะครับนะสำหรับเงินดาวนะครับออกรถที่เราก็ฟรีนะครับค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบนะครับ นะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลนะครับ นะเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับช่วงปี สองพันสิบ นะครับนะคันนี้จบที่ปี สองพันสิบสาม นะครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นถัดไปนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับโคมไฟหน้านะครับรูปทรงสวยงามนะครับ นะกับการดีไซน์นะครับดูแบบ มีลูกเล่นนะครับนะคล้ายๆดวงตา นะครับแม่สวยนะครับ กระจังหน้านะครับนี่นะครับ ดูแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับนะ สวยงามนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ กันชนหน้านะครับนะ ล้อนะครับเป็นล้อเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ ล้ออลลอยนะครับ นะตอนนี้ใส่ยางของยี่ห้อดันหลับนะครับดันหลับเป็นยางปีสิบหกนะครับนะ อ่ะ ดูกันต่อนะครับกระจก ด้านข้างนะครับนะไฟเลี้ยวอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่กระจกด้านข้างนะครับแล้วก็มีกันกระแทกนะครับ ด้านข้างบริเวณประตูนะครับมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับนี่นะ ครับด้านท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายนะครับดวงโตๆแบบนี้เลยนะครับรูปทรงสวยงาม คล้ายๆไฟหน้านะครับสำหรับในส่วนที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับ รุ่น หนึ่งจุดแปด จี นะครับ ติดอยู่บริเวณด้านซ้ายของรถนะครับ แล้วก็มีคิ้วนะครับเป็นโครเมียมนะครับเงาๆแบบนี้นะครับ ชื่อเต็มเขานะครับ Toyota Corolla Altis นะ ด้านล่างนะครับก็มีไฟทับทิมนะครับ นะแล้วก็มีสเกิร์ตด้านท้ายอีกนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับในเรทฟรีดาวน์ ผ่อนที่ หกพันแปดร้อย นะครับเรามาดูกันว่ารถที่ผ่อน ฟรีดาวน์ หกพันแปดร้อย นะครับข้างในเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับกุญแจนะครับที่ให้มาก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับนะ แล้วก็มีนี่นะฮะเห็นไหมครับ Toyota Auto Alarm นะครับก็คือการเตือนนั่นเองนะครับ อ่ะเราไปดูกันนะครับคันนี้ บานประตูนะครับบานประตูนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบว่า ทำมานะครับ ช่วงประตูกับคอนโซลครับประกบกันนะครับเวลา ที่เราขับรถนะครับปิดประตูสนิทนะครับ นะก็ลดในเรื่องของเสียงรบกวนภายนอกนะครับ นะแล้วก็นี่นะครับลำโพงเล็กๆนะครับ รูปทรงสามเหลี่ยมนะครับตรง มุมประตูนะครับ นะดูแผงประตูกันดีกว่านะครับก็เป็น ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้านะ นี่ครับมือจับนะครับสีเทา นะครับสีบอลนะครับ บอลบอลเทาๆนะครับทุกวันนี้ผมเริ่มจะแยกไม่ออกแล้วนะครับ <laughs> อ่ะดูกันต่อดีกว่านะครับนะบานประตูก็เดิมๆนะครับสครับเพจอยู่ครบนะครับเรียบร้อยริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับดูสิครับ นะ สวยๆนะครับย้ำนะครับว่าผ่อน หกพันแปด หกพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับนะ อ่ะดูภายในกันต่อนะครับหลังคานะครับสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับมีไฟเพดานถึงสองจุดด้วยกันนะครับ นะเบาะที่ให้มาก็เป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนัง เดิมๆสวยๆนะครับไม่มีแตกนะครับ นะสภาพดีนะครับ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับนะ นี่นะครับมีปุ่มต่างๆ support เพิ่มเติมนะครับ Security นะครับเกี่ยวกับระบบไฟนะครับแล้วก็ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ นะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับนี่นะครับ นะเสียบให้ดูกันหน่อย นะนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับวิ่งที่แสนสองนะครับคันนี้ มีหน้าจอมาให้นะครับเป็นหน้าจอของทาง Toyota เองนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับใส่ เอส ดี card ได้นะครับ มีแมปนะครับนะ ก็คือ จี พี เอส นะครับสะดวกสบายนะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศก็เป็นออโต้นะครับสามารถตั้งค่าได้เองนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะฮะสมบูรณ์สมบูรณ์สวยๆแบบนี้นะครับผ่อน หกพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับ หกพันแปดร้อย ถูกนะครับเงินเดือน หมื่นสี่พัน ก็ซื้อได้นะครับเงินเดือน หมื่นสี่พัน ขึ้นไปนะครับถ้าซื้อคนเดียวนะครับ นะ อ่าเป็นไงฮะจบไปนะครับสำหรับคันแรกนะครับกับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้ หนึ่งจุดแปด จี นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับที่หกปีในเลท ฟรีดาวน์นะครับ อ่ะดูคันถัดไปกันดีกว่านะครับคันนี้ คันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Toyota Altis เช่นกันนะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด E Sport นะครับ หนึ่งจุดแปด E Sport นะครับสภาพสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับกับสี ขาวมุกนะครับอ่า นะฮะเดี๋ยวขอกล่าวสวัสดีกันหน่อยนะครับสวัสดีคุณธีรพงศ์นะครับ สวัสดีคุณตีใหญ่นะครับสวัสดีคุณเหนือกพักนะครับ สวัสดีคุณชาชายนะครับสวัสดีคุณ อัธพรนะครับสวัสดีคุณ สุตพรนะครับสวัสดีคุณเบิร์ตนะครับสวัสดีคุณธนัทนะครับสวัสดีคุณ ประภัสสรนะครับนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับคันนี้นะครับกับ Toyota Altis นะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E Sport นะครับเป็นรุ่น ท็อปนะครับเกือบสุดเพดานนะครับสุดกว่าเขาคือ E Sport Option นะครับ คันนี้ก็ลองท็อปนะครับลองท็อปนะครับ นะสภาพสวยๆกันเลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับคันนี้รถคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับขาวมุกเดิมนะครับจากโรงงานนะครับไม่เคยทำสีใดๆนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ Daylight นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ สี่จุดด้วยกันนะครับ อ่า ด้านล่างนะครับมีสเกิร์ตนะครับ นะรูปทรงสวยงามนะครับคันนี้ กรอบป้ายทะเบียนนะครับนะเจ้าของเก่านะครับมีการ modify นะครับดัดแปลงนะครับเป็นแบบป้ายยาวๆนะครับเพื่อให้เข้ากับกรอบกันชนนะครับ นะ ซึ่งป้ายทะเบียนนี้บางคนสงสัยว่าเอ้ยออกไปตำรวจไม่จับหรอ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเห็นไหมคะเขาว้าวไว้นะครับโชว์ว่ามาจากขนส่งนะครับดังนั้นอยากจะใช้ต่อก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ ป้ายเต็มๆสเกิร์ตแบบนี้นะครับนะก็เท่ๆไปอีกแบบนะครับ อ่ะดูกันต่อดีกว่านะครับด้านข้างนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อ two-tone นะครับ เท่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะมาจากโรงงานนะครับ นะ แบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนแม็กก็หล่อแล้วนะครับ นะเดิมๆนะครับ รถคันนี้ตอนนี้นะครับใส่ยางมิชลินนะครับนะ เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ กระจกข้างนะครับนะไฟเลี้ยวนะครับอยู่นี่นะครับ ก็มีสเกิร์ตด้านข้างนะครับมือจับนะครับมีกริบด้วยโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหรานะครับ นะ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายไฟนะครับ นี่นะครับเป็นไงครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีทั้ง แอล อี ดี นะครับมีทั้ง เป็นเส้นๆนะครับ นะดีไซน์ใหม่เปลี่ยนไปเยอะนะครับนี่นะครับจากปี สิบ สามนะครับเป็นสิบสี่เห็นไหมฮะความแตกต่างนะครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับมีเพลทโชว์นะครับ e-sport นะครับ สวยๆแบบนี้ นะครับสเกิร์ตด้านท้ายนะครับมีไฟทับทิมนะครับ diffuser Kevlar นะครับจากโรงงานนะครับ อ่าแล้วก็มี wing หลังนะครับสปอยเลอร์หลังตูดเป็ดนะครับ นะ นี่นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ อ่ะเราไปดูภายในกันนะครับคันนี้ เปิดมานะครับปุ๊บนะครับอ่าเป็นไงฮะ กับการดีไซน์นะครับ ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนนะครับแต่ก็ยังคง คอนเซปต์เดิมนะครับระหว่างประตูนะครับกับคอนโซลนะครับ เรื่องความแนบสนิทนะครับ ลำโพงเปลี่ยนไปนะครับเป็นลักษณะวงกลมนะครับ มือจับนะครับตรงนี้ออกเหมือนเป็นรถสปอร์ตนะครับ นะจับ นะครับเปิดประตูนะครับ มือจับโครเมียมนะครับปรับไฟฟ้านะครับ สวยๆนะครับสภาพดีกันเลยนะครับคันนี้ตะกเพจนะครับริ้วรอย ไม่มีนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะนี่ครับปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับพวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งหนึ่งนะครับ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับแล้วก็มี paddle shift ด้วยนะครับเห็นไหมเอ่ย ลบนะครับเครื่องหมายลบและเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้เอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะครับ นะที่พวงมาลัยนะครับสะดวกนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับดีไซน์ใหม่นะครับก็ดูสวยๆกันไปนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับเบาะก็สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกนะครับสำหรับเบาะหนังนะครับ นะ ดูเรือนไมล์กันสักหน่อยครับ นี่นะครับรถคันนี้วิ่งอยู่แค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ Altis นะครับวิ่ง แปดหมื่น ถือว่าวิ่งน้อยนะครับเพราะรถ Toyota Altis ส่วนใหญ่นะครับก็จะเอาไว้ วิ่งงานจริงจังนะครับก็คือรับส่งคนนะครับรับส่งผู้บริหารนะครับหรือว่าเป็น พนักงานออฟฟิศนะครับนะ ทำงานนะครับ นั่งสบายๆนะครับก็ปกติส่วนมากนะครับรถมือสองก็ขึ้นหลักแสนหมดนะครับ แต่คันนี้ยังอยู่ แปดหมื่น นะครับ การันตีนะครับว่าไม่แท้นะครับ อ่านี่นะฮะในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ อ่าสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนก็ ประมาณนะครับประมาณงวดละ เก้าพัน บาทนะครับงวดละ เก้าพัน บาท ที่หกปีนะครับนะครับในเรทฟรีดาวน์นะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับนะคันนี้ รุ่นรองท็อปนะครับรองท็อป ออปชั่นแน่นๆนะครับหล่อทั้งภายนอกและภายในนะครับ นะ สวัสดีนะครับคุณชำนาญนะครับสวัสดีคุณ ณัฐวุฒินะครับสวัสดีคุณสิบห้าตุลานะครับสวัสดีทุกท่านเลย อ่ะดูกันต่อนะครับคันถัดไปครับคันนี้ Altis นะครับ Altis ปีสองพันสิบหกนะครับ คันนี้สีออกบอลนะครับออกบอลเทาอ่อนๆนะครับนะ นี่นะครับสวยๆเหมือนกันนะครับ ไฟหน้านะครับนี่นะครับ ปรับเปลี่ยนการดีไซน์นะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่าง ไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งทำเป็นไฟ Daylight นะครับแล้วก็ โคมนะครับอันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับไฟก็เลยเป็นแบบฮาโลเจนนะครับนะ กระจังหน้านะครับมีการดีไซน์ใหม่นะครับนี่นะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับนะก็รถประมาณสี่ปีนะครับ อ่ะนี่นะฮะล้อนะครับก็เป็นทูโทนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสีเงินตัดกับสีเทาเข้มๆนะครับนะ อ่า นะฮะตอนนี้ก็ใส่ยาง Dunlop อยู่นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ สภาพดีอยู่นะครับนะใช้กันอีกได้ยาวๆนะครับ ล้อขอบสิบหกนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระจกข้างนะครับ นะมือจับก็มี โครเมียมตัดเช่นกันนะครับ ไฟท้ายนะครับ สวยๆเช่นกันนะครับนะ นะครับ คนละดีไซน์นะครับกับคันก่อนหน้านะครับ นี่นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ อ่ะเป็นไงครับ ดูกันรอบๆคันนะครับ คันนี้นะครับราคาสูงกว่าคันสีขาวแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ปีได้ใหม่กว่าสองปีนะครับ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะ เดี๋ยวเราดูภายในกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดูกระจกออโต้นะครับหลังจากที่ปลดล็อกนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ รถคันนี้นะครับเห็นไหมฮะดีไซน์เหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของบานประตูนะครับ ภายในนะครับรถคันนี้เลยเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้า นะครับ พวงมาลัยก็ได้เป็นมัลติฟังก์ชันเช่นกันนะครับ นะ บริเวณคอนโซลกลางนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ วิทยุนะครับ ระบบปรับอากาศคันนี้จะเป็นแบบแมนนวลนะครับมือหมุนนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อ่ะดูหน้าปัดเรือนไมล์กันสักหน่อยนะครับ คันนี้นะครับ ก็รถวิ่งอยู่ที่นะครับหนึ่งแสนกับหนึ่งพันนะครับหนึ่งแสนกับหนึ่งพันนะครับ ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับสำหรับ Altis นะครับ ขออภัยฮะ อ่านะครับปรับไฟฟ้านะครับนะสำหรับกระจกข้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับการพาดูรถนะครับ Toyota Altis ทั้งสามโฉมนะครับนะมีใครสนใจ คันไหนเป็นพิเศษนะครับนะ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าอยากดูรุ่นอื่นนะครับเราก็มีนะครับ ตอนนี้ก็มีรถจอดอยู่นะครับประมาณสี่สิบคันนะครับ หรือว่าใครสนใจนะครับ รถอะไรนะครับแจ้งกันได้เลยนะครับ เรามีทีมงานจัดหารถดีมีคุณภาพนะครับให้คุณลูกค้านะครับ แล้วเราก็มีบริษัทในเครือนะครับก็คือกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นะครับ อยู่ที่สาขานครปฐมนะครับและ สาขาราชบุรีนะครับ ใครที่สนใจนะครับรถ แบบไหนนะครับแจ้งกันได้นะครับ สามารถเซ็นรถนะครับ ข้ามบริษัทกันได้นะครับนะสมมุติว่าลูกค้า อยู่ที่ ราชบุรีนะครับ สนใจรถที่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ สามารถเซ็นสัญญาที่ราชบุรีนะครับผลอนุมัติ ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราเอารถไปส่งให้นะครับนะ อ่าเป็นไงฮะสภาพสวยๆกันเลยนะครับทั้งสามคันนะครับ วิ่งไม่เยอะนะครับ นะอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับเหมาะสมนะครับ ภายในใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ นั่งได้สบายๆนะครับน้ำหนักนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยนะครับก็รุ่นนี้เถอะครับนะจะได้แบบ นั่งกันสบายๆนะครับ รถเล็กนั่งแล้วอึดอัดนะครับนะ ผ่อนก็ไม่ได้แบบว่า น่ากลัวอะไรนะครับก็อยู่ที่ เริ่มต้น หกพันแปดร้อย นะครับสำหรับ Altis นะครับ หรือว่าจะปีใหม่ๆหน่อยนะครับสองคันนี้ก็ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ ถ้าคนเดียวซื้อครับก็ขอเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะครับหรือจะกู้ร่วมกันก็ได้นะครับสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าจะดาวก็ได้นะครับนะตามที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ เครดิตเป็นยังไงก็มาคุยกันได้นะครับนะเรายินดีแนะนำให้คำปรึกษานะครับ โทรติดต่อได้สองเบอร์สองหมายเลขนะครับมีศูนย์ เก้าแปดนะครับสี่สองหกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดและศูนย์เก้าแปด สองแปดสอง สองสี่สามห้านะครับ ติดต่อกันได้ตลอดนะครับนะ โทรมาไม่รับโทรกลับแน่นอนนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ขอฝากกันมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไว้พบกันใหม่ วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ดู กันนะครับและกดไลค์กดแชร์กันนะครับขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ